รักที่ดีไม่ใช่การเปลี่ยนใครค่ะ แต่มันคือการยอมรับตัวตนของกันและกัน หลายๆ ครั้งนะคะ สาเหตุที่ความรักมันทำให้เราทุกข์เนี่ยเพราะว่าตัวเราเนี่ยพยายามเปลี่ยนคนอีกคนนะคะ ให้เป็นแบบที่เราต้องการ แต่ความจริงคือไม่มีใครสามารถเปลี่ยนใครได้เลยนะคะ แม้แต่ตัวเราเนี่ยก็ยังไม่อยากให้ใครมาเปลี่ยนเราใช่ไหมคะ เพราะว่าไม่มีใครอยากจะรู้สึกเป็นข้อบกพร่องนะคะ ให้ใครมาแก้ไขเรา ในหนังสือจิตวิทยาความรักเนี่ยนะคะ บอกไว้ว่าความรักเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องการที่จะต้องเปลี่ยนคนอื่นนะคะ แต่ว่ามันคือการยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ทั้งสองคนเนี่ยก็ต้องต่างคนต่างพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆด้วย ยกตัวอย่างนะคะ บางคู่นะคะ แฟนอาจจะไม่ชอบคุยใช่ไหมคะเป็นคนเงียบๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดว่ามีคนบังคับนะคะมือแฟนของเขาเนี่ยบังคับให้เขาเป็นคนพูดนะคะ คือพูดให้มันเยอะขึ้นสิเนี่ยสนิทกันแล้วต้องพูดอะไรอย่างเงี้ยต้องแชร์ความรู้สึกนะคะ กลับกลายเป็นว่าคนที่เงียบเนี่ยนะคะ ก็รู้สึกว่าเออไม่ชอบปิดใจนะคะ แล้วก็รู้สึกทะเลาะกันขึ้นมาทันทีนะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าสมมติว่าเราเข้าใจเขาเข้าใจคู่ชีวิตเรานะคะ ให้เกียรติในตัวตนของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ว่าเขาเป็นคนเงียบโอเค เราก็จะให้พื้นที่ตรงนี้นะคะพอความรู้สึกแบบนั้นที่เราส่งออกไปใช่ไหมคะคู่ชีวิตของเราเขาก็รู้สึกได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ให้เกียรติแล้วก็เข้าใจตัวตนของเขานะคะเขาจะรู้สึกสบายใจขึ้นนะคะ แล้วหลังจากนั้นอ่ะ คนที่เงียบๆนะคะ ก็จะกลับกลายเป็นคนที่พูดเก่งนะคะในคุณเคยเป็นไหมคะสมมติว่า คือบางคนเนี่ยเงียบในข้างนอกนะคะ แต่ว่าพอมาอยู่กับคู่ชีวิตเนี่ยคือพูดมากพูดเยอะนะคะ นั่นหมายความว่าเขากำลังวางใจเขากำลังสนิทสนมกับเรามากๆแล้ว คือเขากำลังมองว่าคู่ชีวิตเนี่ยกำลังเป็นพื้นที่ปลอดภัยสำหรับเขานะคะนิดหน่อยคิดว่าหลายๆคนก็เป็น ใครเห็นด้วยนะคะ พิมพ์คำว่ารักเท่ากับการยอมรับไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงค่ะ